ผมนาวาโทกมุตเลาหะจินดาประจำแผนกเตรียมการกองพละศึกษาฝ่ายศึกษาโรงเรียนนายเรือ ต่อไปนะครับจะมาแนะนำสถานีลุกนั่งสามสิบวินาที วัตถุประสงค์เพื่อวัดความทนทานของกล้ามเนื้อหน้าท้อง ต่อไปนะครับผู้เข้ารับการทดสอบ รายงานหมายเลข
หมายเลขหนึ่งสองสามสี่
ผู้รับการทดสอบนะครับ จะนอนลงนะครับชันเข่า ในลักษณะตั้งเข่าขึ้นมาเป็นเป็นมุมฉากนะครับ การนอน นอนราบ ศอกติดกับเบาะนะครับ คนต่อไปจะมาจับที่ปลายเท้าข้อเท้าของ ผู้เข้ารับการทดสอบนะครับ การนอน ปลายเท้าห่างประมาณหนึ่งฟุตนะครับ เข่าแบะออกเล็กน้อย หลังจากพร้อมแล้วนะครับผู้เข้ารับการทดสอบนะครับเตรียมตัวกรรมการจะสั่ง ระวังนะครับหลังจากนั้นจะสั่งเริ่มผู้เข้ารับการทดสอบจะขึ้น มาในลักษณะเอาศอกเข้ามาในช่องเข่านะครับ ช่วงไหล่ให้เข้าไปลึกที่สุดนะครับให้เกือบถึงประมาณหัวเข่านะครับหลังจากนั้นลงมานะครับศอกตบที่เบาะนะครับจะนับหนึ่ง นะครับ ลองเริ่มดูเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง
หมดเวลา
สอง สิบสองครั้ง ครับเมื่อ หมดสามสิบวินาทีนะครับผู้รับการทดสอบจะต้องลุกขึ้นนะครับและเดินไปต่อท้ายแถวนะครับ ผู้เข้ารับการทดสอบคนต่อไปจะเข้ามาแทนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบหนึ่ง ยี่สิบสอง สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
หมดเวลา
ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าครั้ง ข้อแนะนำสำหรับผู้เข้ารับการทดสอบนะครับในลักษณะที่ผิดวิธีนะครับจะมีสามลักษณะลักษณะที่หนึ่งเมื่อผู้เข้ารับการทดสอบขึ้นมาแล้วศอกแบะออกนะครับไม่เข้าช่องเข่านี่คือผิดวิธี ครับลักษณะที่สองเมื่อผู้รับการทดสอบเข้ามาศอกเข้าไปข้างในแต่ช่วงไหล่นะครับเข้าไม่ลึกพอก็จะไม่นับนี่คือลักษณะที่สอง ลักษณะที่สามเมื่อผู้เข้ารับการทดสอบนะครับแบะศอกไปด้านหลังแต่ศอกไม่แตะเบาะนะครับหรือแตะไม่ถึงจะไม่ทำการนับนี่คือสามลักษณะวิธีที่กรรมการจะไม่นับนะครับเกณฑ์การให้คะแนนสถานีลุกนั่งสามสิบวินาที ถ้าทำได้สามสิบครั้งจะได้คะแนนเต็ม ถ้าทำได้ต่ำกว่าสิบเอ็ดครั้ง จะถือว่าไม่ผ่านการทดสอบและไม่ได้คะแนน